ประเทศในแถบซีกโลกใต้ที่มีสภาพทางภูมิศาสตร์ และภูมิอากาศเป็นของตนเองมีสัตว์ และพืชเฉพาะถิ่นที่แตกต่างจากแถบอื่นๆ ในโลกออสเตรเลียขึ้นชื่ออาเรื่องที่เที่ยวทางธรรมชาติทั้งทางบกและทางทะเลเป็นแหล่งเล่นกระดานโต้คลื่น และมีจุดดำน้ำที่สวยระดับโลกเป็นแหล่งกาแฟ และสตรีทอาร์ตชื่อดังงอที่เมลเบิร์นเป็นที่ตั้งของหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์แห่งโลกยุคใหม่ ที่ซิดนีย์นอกจากนั้นธรรมชาติที่ทัสมาเนีย และที่เที่ยวทางทะเลที่โกลด์โคสต์ก็นับว่าเป็นเมืองยอดฮิตที่คนไทยนิยมไม่น้อยมากไปกว่านั้นออสเตรเลียยังนับว่าเป็นเมืองวัฒนธรรมตะวันตกที่อยู่ไม่ไกลจากไทย ซิดนีย์ ซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์อันโดดเด่นและสะพานฮาร์เบอร์เป็นสิ่งที่ต้องดูในเมืองที่มีชีวิตชีวาแห่งนี้ นอกจากนี้คุณยังสามารถสำรวจชายหาดหลายแห่งของเมืองเช่นหาดบอนดี หรือเดินทางแบบไปเช้าเย็นกลับไปยังบลู มอนทินส์ ซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์โรลโครโอเปร่าตั้งอยู่ที่พอร์ตแจ็กสัน ท่าเรือซิดนีย์ รัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย การใช้เปลือกหอยรูปใบเรือสีขาวแววเป็นโครงสร้างหลังคาทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งในอาคารที่ถูกถ่ายรูปมากที่สุดในโลก Great Barrier Reef สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาตินี้ คือระบบแนวปะการังที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลหลากหลายชนิด คุณสามารถไปดำน้ำตื้น หรือดำน้ำลึกเพื่อชมแนวปะการังอย่างใกล้ชิด หรือทัวร์เฮลิคอปเตอร์เพื่อชมทิวทัศน์อันตระการตาในมหาสมุทรแปซิฟิกนอกชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของออสเตรเลีย ซึ่งเป็นกลุ่มมอแนวปะการังที่ยาว ที่สุดและใหญ่ที่สุดในโลกแนวปะการังเกรทแบริเออร์รีฟทอดตัวไปในทิศทางตะวันตกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ สองพัน กิโลเมตร ในระยะทางนอกชายฝั่งตั้งแต่ สิบถึงหนึ่งร้อย ไมล์ สิบหกถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร และมีความกว้างตั้งแต่ สามสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไมล์ หกสิบ กิโลเมตร ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แนวปะการังเกรทแบริเออร์รีฟมีพื้นที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ตารางกิโลเมตร อุทยานแห่งชาติ อูลูรู คาตา จูตา หินสีแดงอันโดดเด่นเหล่านี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวอบอริจิน และเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวมาเยือนออสเตรเลียต้องไม่พลาดคุณสามารถเดินขึ้นไปบนยอดเขาอูลูรูหรือใช้บริการทัวร์พร้อมไกด์เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒน ป่าฝนเดนซี ป่าฝนโบราณแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์นานาชนิด รวมถึงนกแคสโซเวรีทางตอนใต้ที่ใกล้สูญพันธุ์คุณสามารถไปเดินป่าว่ายน้ำหรือพายเรือคายักในป่าฝน หรือล่องเรือชมป่าชายเลน เกาะเฟรเซอร์ เกาะทรายขนาดใหญ่แห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด รวมถึงดิงโก โคอาลา และวอลลาบีคุณสามารถไปตั้งแคมป์ว่ายน้ำ หรือขับรถโฟร์วีลบนเกาะได้เป็นเกาะที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกตามแนวชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ ในภูมิภาครัฐควีนแลนด์ประเทศออสเตรเลีย เกาะนี้อยู่ห่างจากบริสเบนเมืองหลวงของรัฐไปทางเหนือประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร หนึ่งร้อยหกสิบ ไมล์ และอยู่ภายในเขตการปกครองท้องถิ่นของภูมิภาคเฟรเซอร์โคสต์รายชื่อมรดกโลกประกอบด้วยเกาะน่านน้ำโดยรอบ และบางส่วนของแผ่นดินใหญ่ที่อยู่ใกล้เคียง หมู่เกาะวิตซันเดย์ เกาะที่สวยงามเหล่านี้ตั้งอยู่นอกชายฝั่งควีนแลนด์ และเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับการว่ายน้ำดำน้ำตื้น และดำน้ำลึกคุณยังสามารถล่องเรือ หรือตกปลาบนเกาะต่างๆ เกาะวิตซันเดย์ทั้ง เจ็ดสิบสี่ เกาะเป็นหมู่เกาะที่ยังเหลืออยู่ในแนวชายฝั่ง ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างทาวสวินและแมคเค และห่างจากบริสเบนไปทางเหนือราว เก้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งจมอยู่ใต้น้ำเมื่อระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น เมื่อสิ้นสุดยุคน้ำแข็งเกาะส่วนใหญ่ มีสถานะเป็นอุทยานแห่งชาติเช่นกลุ่มมอล ซึ่งมีเส้นทางเดินที่กว้างขวาง ซึ่งมองเห็นทิวทัศน์ที่ไม่มีใครเทียบได้ของเกาะโดยรอบและแผ่นดินใหญ่ที่ห่างไกล เมลเบิร์น เมืองที่มีความเป็นสากลแห่งนี้ขึ้นชื่อในด้านวัฒนธรรมกาแฟศิลปะ และกิจกรรมกีฬาคุณสามารถเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เมลเบิร์นดูการแสดงที่อาร์ตเซ็นเตอร์เมลเบิร์นหรือเดินเล่นในรอยัลโบทานิกการ์เดนส์เมืองเมลเบิร์นที่ตั้งอยู่รอบๆพื้นที่ศูนย์กลางธุรกิจก็ตามมหานครนี้ครอบคลุมพื้นที่ชายฝั่งทางเหนือและตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ของอ่าวพอร์ตฟิลิปและขยายออกไปสู่คาบสมุทรมอร์นิงตันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเวสต์กิปแลนด์รวมถึงพื้นที่ห่างไกลจากตัวเมืองไปยังหุบเขายาราเทือกเขาแดนเดนองและเทือกเขามาซิดอนมีประชากรมากกว่า ห้า ล้านคน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรออสเตรเลียตามการสำรวจสำมะโนประชากรปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ทางฝั่งตะวันออกของใจกลางเมืองและผู้อยู่อาศัยมักเรียกกันว่าเมลเบิร์นเนียน ถนนเกรทโอเชียน เส้นทางโรดทริปที่สวยงามนี้ทอดยาวไปตามชายฝั่งของรัฐวิกตอเรียและพาคุณผ่านชายหาดและหน้าผาที่สวยที่สุดในประเทศคุณสามารถแวะที่อัครสาวก สิบสอง กลุ่มกองหินปูนหรือเยี่ยมชมอุทยานแห่งชาติออตเวย์ อุทยานแห่งชาติบลูเมาน์เทน เทือกเขานี้ตั้งอยู่ทางตะวันตกของซิดนีย์และขึ้นชื่อในเรื่องทิวทัศน์อันน่าทึ่งคุณสามารถไปเดินป่าตั้งแคมป์ปีนหน้าผาในสวนสาธารณะหรือนั่งรถไฟชมทิวทัศน์เป็นอุทยานแห่งชาติที่ได้รับการคุ้มครองซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาคบลูเมาน์เทนของรัฐนิวเซาท์เวลส์ทางตะวันออกของออสเตรเลียอุทยานแห่งชาติแห่งนี้มีพื้นที่ สองแสนหกหมื่นเจ็ด พันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เฮกตาร์ หกแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบ เอเคอร์ ตั้งอยู่ห่างจากซิดนีย์ไปทางตะวันตกประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ห้าสิบ ไมล์ และขอบเขตของอุทยานค่อนข้างไม่ปกติเนื่องจากมีถนนพื้นที่เมืองและที่ดินรกร้างถึงแม้จะเรียกว่าภูเขาแต่บ ริเวณนี้ก็เป็นที่ราบสูงที่ถูกยกขึ้น โดยมีแม่น้ำสายใหญ่หลายสายตัดผ่านจุดที่สูงที่สุดในอุทยานคือมอนต์วิรองที่ความสูง หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า เมตร สามพันเก้าร้อยแปดสิบหก ฟุต เหนือระดับน้ำทะเลขณะที่จุดต่ำสุดอยู่ที่แม่น้ำเนพีอันที่ความสูง ยี่สิบ เมตร หกสิบหก ฟุต เหนือระดับน้ำทะเลขณะออกจากสวนสาธารณะ เกาะแคนการู เกาะนอกชายฝั่งของรัฐออสเตรเลียแห่งนี้ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด รวมถึงจิงโจ้โคอาลา และแมวน้ำคุณสามารถไปเดินป่าว่ายน้ำ หรือพายเรือคายักบนเกาะ หรือเยี่ยมชมอุทยานอนุรักษ์ซีเบเกาะแคนการูในออสเตรเลียเป็นสถานที่พิเศษอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งยังค่อนข้างใหม่บนแผนที่การท่องเที่ยวภูมิประเทศส่วนใหญ่ยังคงดิบ และเกาะแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของประชากรจำนวนไม่มาก ทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายปลายทางที่ยอดเยี่ยมในการชื่นชมสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติอันกว้างใหญ่อันกว้างใหญ่ โดยไม่มีผู้คนพลุกพล่าน เป็นสถานที่ที่น่าประทับใจมากจนสิ่งเดียวที่ผู้มาเยือนบ่นจนหมดเวลาที่จะสัมผัสความอยากรู้อยากเห็นทั้งหมดในการเดินทางครั้งเดียว แทสเมเนีย รัฐที่เป็นเกาะแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องความงามทางธรรมชาติรวมถึงภูเขาป่าไม้ และชายหาดคุณสามารถไปเดินป่าตกปลา หรือดูปลาวาฬในรัฐแทสเมเนีย หรือเยี่ยมชมโบราณสถานพอร์ตอาร์เดิมชื่อ Van Diemen's Land รัฐเกาะของออสเตรเลียอยู่ห่างจากรัฐวิกตอเรียไปทางใต้ประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งถูกคั่นด้วยช่องแคบบาสที่ค่อนข้างตื้นตามโครงสร้างแล้วแทสเมเนียถือ เป็นส่วนขยายทางตอนใต้ของเกรทดิไวดิงเรนจ์รัฐประกอบด้วยเกาะหลักที่เรียกว่าแทสเมเนียเกาะบรูนีตั้งอยู่ใกล้ชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะหลักเกาะคิงและฟลิ นเดอร์ในช่องแคบบาสเกาะเล็กๆมากมายนอกชายฝั่งของเกาะหลักและใต้แอนตาร์กติก